Lucy, I have been disproven. Give me what I lack. I used to keep that
ทำอะไรคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหยิบหยิบใส่ใส่ไอ้ไม่จัง ก็จะเล่นเป็นพวกบล็อกไม้ข้างล่างเข้าไปด้วยค่ะ นี่จังคุกกิ้ง มีอะไรคะ เพื่อนมาหรอกจุ๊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 อ้ำ <laughs> กัดมือหนูเลยเอาไม่ปล่อยด้วย อ้ำค่ะ ดูน้องนะลูกเดี๋ยวมาม่าไปทำขนมปังให้ ลงมาทำขนมปังให้เดจิ เดจิตื่นทีหลังสุด แล้วก็ ตื่นเกือบไม่ทันเรียนออนไลน์ นี่ ก็ตัด ขาดเลย ไข่ก็ใส่พวกผัก ทำรสชาติที่ ที่คนกินกินแล้วมีความสุขนะคะ ส่วนมากบ้านนี้ ป้าป่ากับเดจิ ชอบรสชาติมายองเนส กับ ชีส ใส่ชีสเข้าไปด้วย มื้อเช้าก็สามารถจะเป็นง่ายๆ ขนมปัง ผักไข่ มายองเนสอีกสักนิดหนึ่ง ก็เอานี้โปะ ก็กลับด้าน รอเดจิ มาม่าก็จะกินข้าววันนี้ ข้าวไทยกับข้าวราสเบอร์รี่ยังเหลือ ก็เลยหุงข้าว ผัดวุ้นเส้นที่เหลือของเมื่อวานตอนเย็นค่ะ ของมาม่าเชอรี่กินง่ายๆ แต่สองพ่อลูกอยากให้กิน ที่มันหลากหลายนิดนึง เขาจะได้ไม่เบื่อ ก็คือ มะนาวที่ต้องบีบข้าว ช่วงนี้ พริก ขนมปังสุกแล้วเรียกไดจิมาค่ะ กินได้เลย ขึ้นไปเรียกเดจิก่อนเดจิเสร็จแล้วลูก เดจิครับ เสร็จแล้วครับเอาน้องลงมาด้วยลูก มันก็จะรกๆแบบนี้ น้องไม่ยอมลง <laughs> ร้องจะให้ขี่คอขี่หลัง ไม่ร้องไห้เหรอคะลูก แม่ก็นั่ง กินข้าวต่อ
疲れたです。暑いです。
นี่ข้าวสีม่วงลูกวันนี้อร่อย มีวิตามิน
Early in the morning, before the sun appears,
เขือสองลูก
before the world has even stirred.
นี่ยังไม่แดงเดี๋ยวรออีกสักนิดนึง เอ มะเขือ จะได้กินหรือยังบ้านอื่นเขากินกันไปหมดแล้ว แล้วมันได้กินหรือยังก็ไม่รู้เนี่ยหรือว่าต้องรอใหญ่นิดนึง <laughs> ยาวเท่านี้เนี่ยยาวเท่ามือมากๆเลย แต่วันนี้ได้แค่เนี้ย <laughs> มะเดื่อเยอะมากเลยค่ะ เยอะจริงๆนะเนี่ยมะเดื่อฝรั่งประมาณห้าสิบลูกได้ ข้างล่างก็มี ประมาณห้าสิบลูกได้แต่ว่าจะได้กินกี่ลูกแค่นั้นเองนะคะ
Let's go chase that postcard,
ต้นนี้ร้อยห้าสิบเซนมาว่าต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเซน
lost together. 'Cause if we don't,
แครอทสบายดี สักสองเดือนถึงจะได้กิน สอนเดจิทอดไข่เจียว
Okay, and then so.
ปึ๋ง ลงไปแล้ว พอแล้ว เสียงน้อยจัง ถ้าจะให้ไข่แบบ ฟูดีๆเลยนะลูกต้องกระทะร้อนๆน้ำมันร้อน
いただきます。
ๆของเดจิก็จะเป็นแบบนี้
กินฝั่งนี้กัน
ข้าวไข่เจียวเดจิชอบกินแบบเนี้ย <laughs> แครอทกับแตงกวาจิ้มมิโซะ แล้วก็ซอสทงคัตสึ เหรอซอสอะไรลูก
ตะกิฟุ
อ๋อซอสยากินิกุ <laughs> ชอบกินแบบนี้ เสร็จน้องก็ โอ้ยน้องกินจะหมดอยู่แล้วลูก เดี๋ยวต้องไปเอามาเพิ่ม อืมอร่อยไหมคะ ข้าวไข่เจียว <laughs> วันนี้กินข้าวไข่เจียว <laughs> เพราะว่าพี่เดจิอยากกินข้าวไข่เจียว หนูก็เลยพลอยได้กินข้าวไข่เจียวไปด้วยเลยค่ะ เดจิก็ทำความสะอาดโต๊ะหนังสือ ทำความสะอาดโต๊ะหนังสือ ก็จะใช้ฟองน้ำอันนี้ชุบน้ำ ฟองน้ำวิเศษดูสิ
おお。
สวยไหมลูก
え、
นี่นี่ลองเช็ดนี่สิ แล้วก็เช็ดเบาๆลูกค่อยๆเช็ดลูกเห็นไหม
これめっちゃすごい。楽しい。
มันก็จะทำให้อยากทำความสะอาด ใช่ไหมลูก
うん。これ楽しい。
ขัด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  โอ้เป็นไงโอ้โหสุดยอด นี่ เห็นไหมนี่ฟองน้ำเมจิกใช้ดีจริงๆค่ะ นี่ ขัดใน ห้องน้ำอ่างอาบน้ำอ่างล้างมืออ่างล้างชามแล้วก็ โต๊ะ โต๊ะเดจิ โต๊ะหนังสือเดจิสะอาด สะอาดมากโต๊ะ โต๊ะของเดจิ อะไรลูกเอาอะไรเอาอะไรคะ มาม่ากำลังย่างปลาให้หนูอยู่ค่ะลูก นี่ ไปลงไปได้แล้วกัน ลงไปได้แล้วค่ะ ไปเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเมื่อวานหนูก็ทำเหยียบแก้วมาม่าแตกแล้วหนึ่งเหยียบ ไม่ได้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  เนเน่ เนเน่ อ่ะ good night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  กัน good night แต่ว่าวิจารณ์ชอบพูดว่า a night.